สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอนะครับ เหรียญหลวงพ่ออิ่มนะครับ วัดท่าไม้ลายนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ เป็นรุ่น2นะครับเหรียญรูปทรงเสมา จะสร้างเมื่อปี 2535 นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อ ทองแดงกะไหล่ทองนะครับ สร้างในการทำบุญอายุ 81 ปีนะครับ จำนวนการจัดสร้าง 13,000 เหรียญนะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นรูปเหมือนหลวงพ่ออิ่มนั่งเต็มองค์นะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันพระพุทธนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้าของหลวงพ่ออิ่มนะครับ นี่เส้นสายคมชัดนะครับเส้นหน้าผากนะครับชัดเจนนะครับ นี่ จีวรนะครับคมชัดลึกนะครับมีความสวยงามนะครับผิวไหวนะครับ นี่ดูนะครับมือนะครับ แขนนะครับมีกล้ามนะครับชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับมีเส้นเล็กๆซ่อนอยู่ในจีวรนะครับ นี่ ดูนะครับพื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ขอบก็ตั้งฉากนะครับ กนกข้างก็มีความคมชัดนะครับ นี่ ครับ ด้านบนนะครับตกสอนนะครับ เขียนว่าวัดท่าไม้ลายนะครับผม นี่จังหวัดชุมพรนะครับ นี่กนกนะครับมีความคมชัดลึกนะครับ สวยงามนะครับ นี่ ตกสอนบริเวณนี้นะครับ อายุ 81 ปีนะครับผม นี่แล้วก็อีกบรรทัดนะครับ หลวงพ่ออิ่มนะครับ ปวัตโนนะครับผม นี่ นี่นะครับ ใบหน้าของหลวงพ่ออิ่มนะครับ นี่ส่งด้านหน้านะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆพระพุทธนะครับ แล้วก็มีอักขระเลขยันต์นะครับ นี่คมชัดนะครับ พื้นเหรียญนะครับมีลักษณะคล้ายๆเป็น เส้นแตกเล็กๆนะครับคล้ายๆเส้นแตกลายงานะครับ นี่อยู่ทั่วพื้นเหรียญด้านหลังเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นยัน5นะครับ นี่สังเกตนะครับ พื้นเหรียญมีเส้นเล็กๆอยู่ทั่วไปเลยนะครับ นี่ตรงนี้เป็นตารางยันนะครับ อักขระเลขยันนะครับ นี่นะครับเหรียญมีความคลาสสิกนะครับ พื้นเหรียญนะครับเรียบตึงนะครับ ขอบตั้งฉากนะครับ นี่นะครับผม นี่ หูเหรียญนะครับมีเนื้อเกินเนื้อปิ้นอยู่นิดนึงนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ขอบข้างนะครับทีนี้นะครับ นี่ขอบข้างปั๊มนะครับกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่รอยปั๊มก็ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ปั๊มกินครึ่งหนึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่นะครับ นี่ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่น2ของหลวงพ่ออิ่มนะครับ ก็ จำนวนการจัดสร้างก็ 13,000 เหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับราคายังเบาอยู่นะครับราคาที่อยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ น่าบูชาน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ มาแนะนำกันนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ นี่สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ นี่ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ